ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะเราก็จะมาเก็บมะละกอเพิ่มกันนะคะ เมื่อวานตอนเย็นเนี่ยก็เก็บจนถึงแบบทุ่มหนึ่งอ่ะมันมืดแล้วเนาะ แม่ค้าก็จะมาเอาตันหนึ่งนะคะพันกิโลเนาะเช้านี้เราก็จะมาเก็บเพิ่มกันอีกนะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เก็บมะละกอกันนะแล้วก็ลูกประมาณไซส์นี้นะคะ เอาผลยาวนะคะ นี่
นะครับเราก็จะเลือกเอาลูกยาวๆอย่างนี้นะฮะกำลังเหมาะมือนะเวลาเขาไปทำส้มตำก็จะได้จับง่ายๆนะครับ ถ้าใหญ่เกินไปเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะฮะ อันนี้เก็บมาผิดแล้วก็เลยเอาไปด้วยฮะเผื่อเขาคัดออกก็ช่าง เนี่ยตัวนี้ได้ได้หมดเลยนะฮะเนี่ย
เป็นมะละกอแขกดำนะคะ ผลมันก็จะยาวๆนะ ในสวนนี้ก็มีทั้งฮอลแลนด์นะคะ มีทั้งลูกผสมเนาะ แต่ว่าเราก็จะเก็บขาย ตามออเดอร์นะ รอบนี้ก็จะเป็น แขกดำนะคะ ผลยาวๆแบบนี้นะคะ
ครับตอนนี้เราก็เก็บมานะครับได้สองเข่งแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปรวม ไว้ที่บ้านนะครับเพื่อจะแพ็คใส่ถุงถุงละสิบโลครับวันนี้เขามีออเดอร์มา หนึ่งตันนะครับ ร้อยกิโล
สองลูกนี้นะคะ ก็เกินขนาดที่จะเก็บแล้วเนาะ ก็จะเป็นเก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ ไว้ทานสุกแล้วก็ทำพันธุ์อย่างเดียวนะ เราก็จะเก็บเฉพาะไซส์นี้ นะคะ ในสวนนี้ก็จะมีหลากหลายนะคะ เป็นเกษตรผสมผสานเนาะ มีกล้วยไข่กำแพงเพชร ทุเรียนนะคะ ทุเรียนเป็นพืชหลักเนาะ ส่วนกล้วยกับ ข่าเหลือง แล้วก็มะละกอนะ เป็นพืชเสริม ระหว่างที่ทุเรียนยังไม่โตนะคะ เราก็จะเก็บผลผลิต ของพวกมะละกอนะคะ พวกข่าเหลืองนี่นะคะ ขายไปก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะรอให้ ทุเรียนอย่างเดียวเนี่ย มันก็ต้องรออีกถึง สามสี่ ปีนะคะ เราถึงจะเริ่มมีรายได้ตรงนั้นเนาะดังนั้นในระหว่างนี้นะคะ ก็เก็บมะละกอขายกันไปนะคะ กล้วยไข่นะ ข่าเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ คือเกษตรผสมผสานเนี่ยมันก็จะดีอย่างตรงที่ว่าเราก็จะสามารถเก็บ พืชผลต่างๆนะคะ ตามรอบนะคะ ตามรอบที่เขามีการสั่งออเดอร์มานะคะ อย่างมะละกอวันนี้นะคะ ก็เป็น แม่ค้านะคะ ก็แจ้งออเดอร์มาเนาะ เราก็เก็บตามจำนวนที่เขาต้องการนะคะ นี่นะคะ รถก็มารับมะละกอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทยอยขนขึ้นรถเพื่อเอาไปส่งตลาดกันนะคะ นี่นะคะ
โน่นเลยเหรอ
กว่าจะได้เงินเนาะ เก็บเสร็จมาแพ็คแพ็คเสร็จขนขึ้นรถนะคะ นี่นะ
ปล่อยนับ